ก็ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ คืนก่อนวันรับงานคุณต้องเตรียมชุดไว้แล้วเรียบร้อย
อืม
พอไม่งั้นตื่นเช้ามาเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรบ้างอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมครับทำผมแต่งหน้าอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะต้องทำอย่างผมเนี่ยทำผมแต่งหน้าเองก็ไปอย่างเงี้ยครับ ก็มันต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นเตรียมชุดไว้แล้วมันก็จะสบายกว่า
อืม
พอไปถึง บนรถขับไปก็อาจจะมีทวนบ้าง ถ้านั่งทวนได้ก็ทวนสำหรับการ กฎกติกาอะไรต่างๆนานาวันนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ช่วงหลังๆอันนี้ผมเสริมให้นะครับใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้เอ้ยไม่ทำก็ได้ สำหรับวอร์มเสียง
อืม
วอร์มเหมือนนักดนตรีเลยครับ
อืม
นักร้องเลยครับ
อืม
หลังๆเริ่มทำเพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วต้องทำแล้วครับ เริ่มจะต้องมีปัญหากับการใช้เสียงเพราะฉะนั้นผมจะทำเปิดใน YouTube เลยครับเขียนแค่ vocal warm จะมีคลิปเปียโนให้คุณวอร์มเสียงตามโน้ตต่างๆได้เลยวอร์มได้เลยครับมันใช้ได้กับการพากย์เหมือนกัน
อืม อืม
อันนี้คือเสริมให้เล็กๆน้อยๆนะครับถึงงานก็นั่งรับบีฟว่าเขาอยากให้พูดอะไรบ้างอะไรที่ไม่ควรพูดสปอนเซอร์ต้องเป็นใครเปิดงานยังไงเตรียมกับ ทางด้านของนักพากย์ที่คู่กันว่าใครจะเปิดรายการพี่เปิดหรือผมเปิดใครจะปิดอะไรเงี้ยคุยกันให้เรียบร้อยว่าใครไมค์หนึ่งไมค์สองแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีคู่ที่แบบ
อืม
ซีกันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วเงี้ยเอามันก็โอเคมันก็สบายไป ประมาณนี้ครับหลักๆของการทำงานก็จะมีก่อนทำงาน
อืม
วันทำงานหลังทำงานก็อาจจะมาดูย้อนหลังบ้าง
อืม
feedback เป็นยังไงควรทำอะไรอีกไหมแล้วก็ที่สำคัญควรเป็นเด็กที่น่ารักของทุกคนในงานครับ
อืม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 
อันนี้สำคัญมากครับ
ก็คือ ความสำคัญเพราะมันจะตัดสินได้เลยว่า <laughs> เราจะได้งานต่อไปหรือเปล่าเพราะ